สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานนะครับของกล้องรุ่นนี้นะครับเป็น Canon นะครับ PowerShot เอ สองพันสาม HD นะครับกล้องตัวนี้ก็ทำงานเต็มระบบนะครับเพื่อนๆ body โดยรวมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะครับริ้วรอยน้อยมากนะครับ สภาพใหม่เลยนะครับก็มีสายคล้องข้อมือนะครับ มีกระเป๋ากล้องนะครับแล้วก็ มีเป็น แท่นชาร์จพร้อมสายนะครับ แล้วก็มี แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตแท้เลยนะครับพร้อมกับเมมนะครับเมมก็ให้ไปแปดจิกเลยนะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ ใส่เข้าไปก็ให้ถูกทางด้วยนะครับเพื่อนๆ ปิดฝาแบตเข้าล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับวิธีการเปิดนะครับก็คือกดตรงนี้นะครับ กล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ก็ถ้าเราไม่ตั้งวันที่ก็กดข้ามได้เลยนะครับ โหมดแรกเลยก็จะเป็นโหมด auto นะครับถ้าเพื่อนๆจะกดถ่ายก็ให้กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องเขาจะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับแล้วก็กดย้ำลงไปทีหนึ่งครับกล้องก็จะถ่ายให้นะครับ ในโหมด auto นี้นะครับก็จะเป็นแฟลชแบบ auto แล้วก็เป็นแบบ ปิดแฟลชนะครับจะมีแค่สองแฟลชนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับก็ให้แนะนำมาที่ กดคำว่า auto อีกทีหนึ่งนะครับกล้องจะเปลี่ยนมาที่โหมด P นะครับ แล้วเราก็ตั้งค่าเปิดแฟลชได้เยอะมากขึ้นนะครับ ผมก็จะเปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับเดี๋ยวจะลองยิงแฟลชให้เพื่อนๆดูนะครับ แฟลชก็ยิงติดปกติดีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถือว่าชาร์จได้ไวเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับส่วนในโหมด P นะครับก็ยังมีการตั้งค่าต่างๆอีกนะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าในคำว่าเซตตรงนี้ได้นะครับตรงกลางนะครับกดเข้าไปนะครับ เลื่อนมาทางด้านขวานะก็เจอโหมดต่างๆอีกนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับถ้าจะถ่ายคนสวยๆผิวนวลๆยิงแฟลชแบบสวยๆก็แนะนำให้มาโหมดถ่ายภาพบุคคลเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกถ่ายตอนกลางคืนนะครับ พวกถ่ายหิมะถ่ายพลุไฟนะครับ เยอะเลยนะครับเพื่อนๆแล้วถ้าเราเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอพวกบวกลบชดเชยแสงนะครับพวกตั้งค่า ไอ เอส โอ พวกเข้าสู่โหมด Cloudy นะครับในโหมด Cloudy ก็จะเป็นโหมด ที่จะเป็นรูปก้อนเมฆตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเฉดสีอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับให้เพื่อนๆเลือกนะครับ ส่วนในโหมด Cloudy นั้นนะครับก็จะได้โทนสีแบบ เหลืองๆอุ่นๆหน่อยนะครับก็เป็นโหมดที่นิยมใช้กันอยู่นะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดการถ่ายรูปนะครับ ก็ถัดมาเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่โหมด auto ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะพาไปดูที่ โหมดถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยนะครับ กล้องก็จะเริ่มบันทึกวิดีโอให้นะครับ ในการบันทึกวิดีโอนะครับ เราจะสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เมื่อเราบันทึกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดที่ปุ่มสีแดงเหมือนเดิมนะครับ กล้องนี้สภาพสวยมากเลยนะครับ จอก็เห็นได้ชัดนะครับ เลนส์ก็สวยใสดีนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเราจะเข้าไปดูรูปภาพที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ก็กดที่ปุ่มตัวนี้เลยนะครับ ก็เลื่อนดูรูปภาพได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมมาให้นะครับ แล้วก็จะแนบรูปภาพไว้ให้ว่า รูปที่ได้จากกล้องรุ่นนี้เป็นยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูนอกเหนือจากที่ผมถ่ายก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับใน Instagram นะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีหลายท่านได้รีวิวกล้องรุ่นนี้เอาไว้นะครับ ส่วนถ้าเราจะกลับมาโหมดถ่ายรูปก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ รวมถึงการตั้งค่า วันที่เวลาภาษานะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเปิดปิดแฟลชนะครับ ตัวนี้เป็นถ่ายมาโครนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ พูดตรงไหนเร็วไปหรือว่าพูดไม่ชัดเจนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ สามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Google หรือว่าใน YouTube นะครับ ก็จะมีหลายท่านได้รีวิวกล้องรุ่นนี้เอาไว้นะครับ สำหรับผมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ